ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึง นะครับ เราพูดถึงการคำนวณนะเรื่องของอัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จนะครับ จริงๆแล้วมีทั้งหมด 3 วิธีเนาะแต่วิธีที่เขานิยมคือ cost to cost ที่สอนการคำนวณไปแล้ว อันที่ 2 ก็คือ survey ใช่ไหมตัวที่ 2 ตัวนี้ อันที่ 2 นะแต่ survey of work perform method นะที่ 3 ก็คือการกำหนดสัดส่วนของงานที่ก่อสร้างที่ทำเสร็จสำหรับงานก่อสร้างทั้งหมดนะครับเนี่ยเรามาดูตัวอย่างกันเนาะตัวอย่างเราค้างเอาไว้ตรงนี้นะ เช่น งานก่อสร้างอาคารสูง 50 ชั้น ถ้าก่อสร้างไปแล้ว 20 ชั้น อาจจะถือว่าเป็นผลงานก่อสร้าง40% ก็คือเอา 20 หาร 50 ได้ 40 เป็นต้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราประสบปัญหาในเรื่องของที่อาจารย์บอกนะว่า cost มัน overrun มากๆ มันมีงานที่ต้อง rework มากๆเนี่ยเราใช้ cost to cost ไม่ได้เราก็ต้องขยับมาเป็นวิธีที่ 2 หรือวิธีที่ 3 มันก็จะเคลียร์กว่านะครับ หรือตัวอย่างที่ 3.2 เนี่ยก็ได้นะครับ ก็เป็นการศึกษากรณีต่อไป เรามาพูดถึงการบันทึกบัญชีกันสำหรับแนวทางการบันทึกบัญชีเนี่ยอาจารย์ให้นิสิตไปอ่านเอาเองเลยนะครับ เราจะเข้าสู่ตัวอย่างกัน เพราะจริงๆแล้วเราเรียนแล้วเหมือนกันนะถ้าเราดูตัวอย่างแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจ นะฮะ เรามาดูตรงนี้กัน เดี๋ยวหน้านี้เดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาดูเนาะลูก เรากลับไปที่ตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 3.3 เดี๋ยวเราจะไปบันทึกบัญชีกันทั้ง 3 ปีเนาะ บริษัทยอดเยี่ยมจำกัดรับเหมาก่อสร้างสะพานราคาก่อสร้างตามสัญญาก่อสร้างเป็นเงิน 25 ล้านบาท 25 ล้านบาทตรงนี้ถือว่าเป็น มูลค่าการก่อสร้างถูกไหมหรือเรียกว่ารายได้ค่าก่อสร้าง ตรงนี้เป็น R ตรงนี้เป็น R รายได้ค่าก่อสร้างเป็น R นะครับตัวรายได้ของเราคือ 25 ล้านบาท บริษัทเริ่มการก่อสร้างในปี X1 แล้วก่อสร้างเสร็จสิ้นในปี X3 นะเริ่มการก่อสร้างในปี X1 เสร็จสิ้นในปี X3 แสดงว่ากี่ปีลูก ไม่มีการตอบแน่นอนเพราะอาจารย์ อีกไม่ได้ X1 X2 X3 เป็นเวลา 3 ปี ถูกไหมครับ การก่อสร้างเสร็จสิ้นในปี X3 ก็คือ 3 ปีลูกอย่าเอา X3 ไปลบ X1 นะผิดเลยนะบริษัทประมาณไว้ในขณะรับงานว่าจะมีต้นทุนการก่อสร้างทั้งสิ้นคือ 20 ล้าน แสดงว่าเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราเอารายได้ค่าก่อสร้างคือ 25 ล้าน นะครับ 25 ล้าน ไปลบกับ 20 ล้าน เราจะมีกำไรจากการก่อสร้างประมาณ 5 ล้าน เมื่อสิ้นปี X2 บริษัทได้ประมาณต้นทุนใหม่ สิ้นปี X2 นะ บริษัทได้ประมาณต้นทุนใหม่ ปรากฏว่าต้นทุนเพิ่มขึ้นเป็น 20.5 ล้าน แสดงว่าต้นทุนตัวแรกของเราที่เราคิดไว้ตอนแรกคือ 20 ล้านเท่านั้น แต่พอมาสิ้นปี X2 มันกลายเป็น 20.5 ดังนั้นไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเกิดสูงขึ้นนะ อาจจะเกิดจากการดัดแปลงงานหรืออะไรก็ตามแต่เราก็ไปว่ากัน ส่วนข้อมูลอื่นๆ สรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับ ต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงสิ้นปี เรามาพูดถึงปี x 1ก่อนนะ x 1นิสิตเอามือปิดปี x 2 x 3ไปเลยแทบไม่ต้องดูนะครับต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงสิ้นปี x 1ก็คือปี x 1คือ5ล้าน5ล้าน ต้นทุนการก่อสร้างที่จะต้องจ่าย อีกจนกระทั่งงานเสร็จ15ล้านรวมเป็น20ล้านถูกไหมเพราะว่าต้นทุนการก่อสร้างคือ20ล้านนะครับดังนั้นถ้าปีที่1ใช้ไปแล้ว5ล้านก็ต้องทำต่ออีก15ล้านก็กลายเป็น20ล้าน ค่าก่อสร้างที่ออกบิลเรียกค่าก่อสร้างที่ออกบิลเรียกเก็บเงินระหว่างปีคือ 5.5 แสดงว่าเราส่งบิลให้ลูกค้า 5.5 เงินสดที่ได้รับจากผู้ว่าจ้างคือ 4.5 มีลูกหนี้ติดมาใช่ไหมเนี่ยข้อมูลแค่นี้พอ เรามาคำนวณในนี้กันเลยนะจะได้ไม่งงนะครับรายได้ที่ตกลงกันไว้เมื่อเริ่มต้นสัญญาคือ25ล้าน ต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันก็คือ5ล้าน นะครับต้นทุนการก่อสร้างที่คาดว่าต้องจ่ายจนกระทั่งทำงานเสร็จก็คืออีก15ล้านรวมเป็น20ล้านอาจารย์จะใช้5หาร20ใช้5หาร20จะได้อัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จภายใต้วิธี cost to cost method ถูกไหมครับเอา5หารด้วย20ดังนั้นคือ 25% นะดังนั้นคือ 25% อาจารย์เอา 25% ไปทำอะไรอาจารย์ก็ต้องเอา 25% ไปคูณกับรายได้25ล้านเพราะว่าเราถือว่าเราเสร็จไป 25% เอา 25% ไปคูณกับ25ล้านดังนั้นรายได้ที่รับรู้ก็คือ 6,250,000 รายได้ 6,250,000 นะครับ กำไรขั้นต้น 1.25 ตรงนี้มายังไงนะครับ 1.25 ตรงนี้ก็คือการเอารายได้ที่รับรู้ในปีที่1ก็คือ 6,250,000 ไปลบกับ5ล้าน 6.25 ไปลบกับ5ล้านเห็นไหมครับ ดังนั้นจะได้กำไรขั้นต้น 1,250,000 หรืออีกวิธีหนึ่งนะง่ายๆเลยก็คือการเอา 25% ไปคูณ 5 ก็ได้เอาประมาณการกำไรที่เกิดขึ้นในปีที่1เนี่ยคูณด้วย 25% ก็ได้ 1.25 ล้านเห็นไหมมีหลายเมธอดที่เราจะสามารถคำนวณออกมาได้ นะครับดังนั้นเราไปบันทึกบัญชีของปีที่1กันนะปีที่1เราก็เดบิตงานระหว่างก่อสร้าง5ล้าน เครดิตเงินสดหรือเจ้าหนี้การค้าก็ได้ก็คือเรามีการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆเช่นพวกอิฐหินปูนทรายต่างๆเนี่ย5ล้านบาทแล้ว5ล้านบาทเราเบิกไปทำงานเนาะ5ล้าน5ล้านนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมาเขาบอกว่าเราส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าก่อสร้าง เราส่งบิลเรียกเก็บเงินค่าก่อสร้างเราส่งบิลไปเรายังไม่ได้ตังค์แน่นอนเราก็ต้องเดบิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง5ล้าน นะครับแล้วก็เปิดบัญชีใหม่ขึ้นมาที่อาจารย์สอนแล้วตั้งแต่ในห้องนะที่เราเคยเรียนกันก็คือเราจะเครดิตด้วยเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาตัวนี้เป็นบัญชีชั่วคราวเปิดเอาไว้เดี๋ยวจะไปปิดตัวทีหลังเมื่อเราส่งมอบตัวการก่อสร้างนี้หรือตึกอสังหานี้เสร็จสิ้นนะครับเราต้องเครดิตด้วยเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา ด้วยมูลค่าเท่ากับลูกหนี้ นะฮะ จากนั้นเขามีการจ่ายชำระมาเพียงแค่4 ล้าน 5นะครับนิสิตก็เดบิตเงินสด4 ล้าน 5แล้วก็เครดิตลูกหนี้4 ล้าน 5นะครับก็จะมีลูกหนี้ค้างไว้อยู่1 ล้านเนาะจากตัวเลขนี้จะมีลูกหนี้ค้างไว้1 ล้านนะครับขั้นตอนต่อมาคือการบันทึกรับรู้รายได้ต้นทุนและกำไร บันทึกรายได้รับรู้ต้นทุนและกำไรนะครับต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือ5 ล้านถูกไหมครับต้นทุนการก่อสร้างใช้ตัวเลขตัวนี้นะต้นทุนการก่อสร้างคือ5 ล้านตรงนี้นะครับเราก็ต้องเดบิตด้วยต้นทุนการก่อสร้าง ต้นทุนการก่อสร้าง5 ล้านบาทแล้วก็เครดิตด้วยรายได้ค่าก่อสร้าง6,250,000ตัวนี้มายังไงนะ มายังไงนะตัวนี้กลับไปดูในตารางครับรายได้รับรู้ยังไงอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับรายได้6,250,000เกิดจากรายได้ทั้งหมด25 ล้านคูณด้วย 25% ใช่ไหม25 ล้านคูณด้วย 25% ก็จะได้6,250,000เลยอีกแล้วส่วนต่างตรงนี้รายได้มากกว่าต้นทุน รายได้มากกว่าต้นทุนอยู่1,250,000เอากำไรตรงนี้ไปเก็บไว้ในงานระหว่างก่อสร้าง เอากำไรตรงนี้ไปเก็บไว้ในงานระหว่างก่อสร้างนะครับ ไปเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างมีคนถามอาจารย์อาจารย์คะทำไมเราต้องไปเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างอย่าลืมสิถ้าเรามองภาพที่อาจารย์เคยบอกไงว่างานระหว่างก่อสร้างเนี่ยมันคือมูลค่าของตึกนะลูกเพราะว่าเวลาที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาจ้างเราเนี่ยนะครับผู้ว่าจ้างเขาจ้างเราเนี่ยนะครับเขาจ่ายเงินให้เราเนี่ยตึกมันมีทั้งต้นทุนแล้วมีทั้งกำไรดังนั้นกำไรก็ต้องเก็บไว้ในมูลค่าของงานก่อสร้างเพราะงานก่อสร้างอันนี้เนี่ยในมุมมองของผู้ว่าจ้างเขาต้องเดบิต สินทรัพย์ชิ้นนั้นที่สร้างเสร็จดังนั้นเขาจะใช้ชื่อบัญชีนี้ให้สะท้อนถึงมูลค่าตรงนี้นะครับจึงต้องเอากำไรไปเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างในเมื่อเราเอากำไรไปเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างต้นทุนก็ต้องเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างเช่นเดียวกันแต่มันจะยกไปคนละแบบกันถ้ากำไรจะเก็บไว้ด้านเดบิตแต่ถ้าขาดทุนปุ๊บเนี่ยงานระหว่างก่อสร้างจะมาด้านเครดิตนะอาจารย์ย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับงานระหว่างก่อสร้างตรงนี้บัญชีนี้ที่อาจารย์ข้ามไปนะในส่วนเนื้อหาเนี่ยนะครับมันบันทึกเก็บข้อมูลต้นทุนการก่อสร้างและกำไรด้วย ต้นทุนการก่อสร้างและกำไรด้วยจบไปเลยนะครับมีทั้งต้นทุนและมีทั้งกำไรแสดงว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปดูตั้งแต่รายการแรกที่เราบันทึกเนี่ยต้นทุนการก่อสร้างจริงๆคือ5 ล้านเห็นไหมครับนี่คือต้นทุน5 ล้านบาทแล้วก็ตัวกำไรที่ไปเก็บไว้คืออีก1.2 ล้าน ดังนั้นมูลค่าของอาคารหลังนี้กลายเป็น6,250,000นะในตอนนี้เห็นไหมครับดังนั้นคนว่าจ้างไม่รู้หรอกว่าเรามีกำไรเท่าไหร่แต่คนว่าจ้างอยากจะรู้ว่าตึกของเขาจะมูลค่าเท่าไหร่มูลค่าของเขาก็คือต้นทุนและกำไรจากผู้รับเหมาที่เป็นคนกำหนดให้นั่นก็คือ6,250,000สรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับ งานระหว่างก่อสร้างชื่อบัญชีนี้เก็บทั้งข้อมูลต้นทุนการก่อสร้างและเก็บทั้งข้อมูลกำไรด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ่ะกลับไปดูเหตุการณ์ในปีที่2กันนะครับ อันนี้อาจารย์สอนในกรณีข้ามมาไกลเลยกรณีที่เรามีกำไรปกติเท่านั้นนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาขึ้นกรณีขาดทุนนะครับอันนี้กำไรปกติเท่านั้น มาดูปีที่2ถ้าปีที่2เนี่ยอาจารย์จะให้ปิดตาปีที่1กับปีที่3ไว้ปิดตาไปเลย ปิดตาไปเลย ปีที่2เนี่ยนะครับเขาบอกว่าต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงสิ้นปี ต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงสิ้นปี ที่2เนี่ยคือ 14,350,000 14.35 ตรงนี้เนี่ยนิสิตจ๋ามันคือต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงสิ้นปีแสดงว่า 14,350,000 เนี่ยมันรวมปีที่1มาด้วยเข้าใจอาจารย์พูดเนาะคือตั้งแต่ปีที่1จนถึงปีที่2เนี่ยรวมกันแล้วคือ 14,350,000 ต้นทุนการก่อสร้างที่คาดว่าจะต้องจ่ายจนกระทั่งงานที่เสร็จอีก 6,150,000 6.15 มาจากไหนนิสิตต้องดูดีๆนะในโจทย์เขาบอกว่าสิ้นปีที่ x2 เนี่ยต้นทุนการก่อสร้างมันได้ขยับเพิ่มขึ้นนะลูกมันขยับเพิ่มขึ้นเป็น 20.5 นะไม่ใช่ 20 แล้วดังนั้นตัวเลขที่นิสิตจะนำมาใช้คือ 20.5 ตรงนี้ นะครับดังนั้นต้นทุนที่ก่อสร้างที่ต้องจ่ายจนกระทั่งงานแล้วเสร็จต้องจ่ายอีก 6.15 นะครับค่าก่อสร้างที่ออกบิลเรียกเก็บระหว่างปีเขาออกบิลเรียกเก็บเนี่ยคือ 14.5 เงินที่ได้รับคือ 10.5 มีลูกหนี้ค้างมาอีกมันจะเหนียวไปถึงไหนเนาะมีลูกหนี้ค้างมาอีกนะครับเรามาคำนวณกันนะครับเอามือปิด PX1 ไว้เอามือปิด PX2 ไว้จะได้ไม่เบลอนะครับเรามาดูตรงนี้ รายได้ยังคงเท่าเดิม ต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบัน ต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันคือ 14,350,000 ต้นทุนการก่อสร้างที่คาดว่าจะต้องจ่ายจนกระทั่งงานแล้วเสร็จคือ 6.15 นะครับต้นทุนทั้งสิ้นตลอดโปรเจกต์ตัวใหม่ของเราคือ 20.5 ไม่ใช่ 20 แล้วเพราะเราคาดการณ์ตัวใหม่นะครับดังนั้นนิสิตจ๋า ต้นทุนของนิสิตเนี่ยคือ 14,350,000 ตัวนี้ของ PX2 มันรวม PX1 มาด้วยถ้าเราจะหาเฉพาะ PX2 จริงๆอ่ะ เราก็ต้องเอา PX1 มาลบกับ PX2 ถูกไหมดังนั้นต้นทุนที่เป็นเฉพาะของ PX2 เนี่ยคือแค่ 9,350,000 เท่านั้นเกิดจาก 14.35 ล้านตัวนี้ลบกับ 5 ล้าน นะครับที่ลบออกเพราะอะไรเรากำลังจะบันทึกต้นทุนใน PX1 เราบันทึกไปแล้ว 5 ล้านดังนั้นเราจะบันทึกได้แค่ส่วนของ PX2 เท่านั้น นะจ๊ะ อาจารย์เอา 14.35 ไปหารด้วย 20.5 อาจารย์จะได้อัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จ อัตราส่วนของงานที่ทำเสร็จคือ 70% นะครับ อาจารย์ก็เลยเอา 70% เนี้ยไปคูณกับรายได้นะเอา 70% เนี้ยเอา percentage of completion ตัวนี้ 70% เนี้ยไปคูณกับรายได้ ดังนั้นอาจารย์ก็จะได้รายได้ที่รับรู้ตั้งแต่ปี x 1ถึงปี x 2คือ 17 ล้านจุด5แต่เราบันทึกตรงนี้เต็มๆเลยเป็นรายได้การก่อสร้างไม่ได้นะลูก เพราะว่าปีที่1เนี่ยเรารับรู้ไปแล้ว6,250,000ถูกไหมปีที่1เรารับรู้ไปแล้ว6,250,000เราจึงต้องเอา6,250,000มาหักออกนะดังนั้นปีปัจจุบันที่รับรู้ได้แค่ 11.25 เท่านั้น เดี๋ยวเอาตัวเลขตัวนี้ไปหยอดนะไอ้ไปบันทึกบัญชีนะครับ ตัวนี้เท่านั้นนะครับกำไรขั้นต้น 3.15 มาจากไหน 3.15 มาจาก 3.15 มาจากไหนลูกเอาเร็ว ดูสิ 3.15 น่าจะมาจากไหน จากไหนดี ลองคิดก่อนแต่อาจารย์ไม่รู้ว่าหนูจะตอบยังไงเนาะมีหลายวิธีเนาะนะมีหลายวิธีนะครับ โอเคต่อไปเราก็ อันนี้เป็นกำไรขั้นต้นที่รับรู้ตั้งแต่ปีอดีตถึงปัจจุบันเนาะเราเอาปีอดีตมาหักออกก็จะเป็นกำไรขั้นต้นที่ควรจะรับรู้ในปีปัจจุบันก็คือ 1.9 นะครับวิธีการทำคล้ายๆเดิมนะครับแต่ปีที่2เนี่ยถ้าข้อสอบมันออกปีที่2เนี่ยนิสิตจะต้องระวังนิดนึงสิ่งที่ต้องระวังก็คือเปอร์เซ็นต์ต่างๆเหล่านี้หรือต้นทุนต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือรายได้ตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากปีที่1พ่วงติดมาด้วยเราจำเป็นต้องลบออกก่อนเพื่อจะได้เป็นส่วนเฉพาะของปีที่2เท่านั้นนะครับอ่ะเราไปดูในปีที่2กันนะครับ ช่วงนี้ ปีที่2เนี่ยปรากฏว่ามีงานก่อสร้างเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทั้งหมด 9,350,000 9350เนี่ยมาจากไหนอาจารย์บอกแล้วมาจาก รายได้ 14.35 ลบด้วย5ใช่ไหมดังนั้นต้นทุนที่เป็นเฉพาะของปีที่2จริงๆก็คือ 9350 นะครับ เราก็เดบิตงานระหว่างก่อสร้าง 9350 แล้วก็เครดิตด้วยเงินสดหรือเจ้าหนี้แล้วแต่นะ9350 ส่งบิลเรียกเก็บเงิน ส่งบิลเรียกเก็บเงินไป 14,500,000 ส่งบิลเรียกเก็บเงินไป 14,500,000 นิสิตก็เดบิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง 14,500,000 อย่าลืมขีดสัญญาก่อสร้างนะเพราะเวลาเราออกงบเราจะได้รู้ว่าลูกหนี้อันนี้ไม่ใช่ลูกหนี้การค้าโดยทั่วๆไปแต่เป็นลูกหนี้ที่เกิดจากตัว lease contract นะครับ แล้วก็เครดิตด้วยชื่อบัญชีเฉพาะที่เปิดขึ้นมาเดี๋ยวรอปิดบัญชีนี้เป็นบัญชีชั่วคราวเดี๋ยวจะรอไปปิดหักกลบกันเมื่อจบโปรเจกต์กับบัญชีงานระหว่างก่อสร้างนะครับเราก็เครดิตด้วยเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาเหมือนบัญชีพักเฉยๆนะครับจากนั้นรับเงินเพียงแค่10,500,000หนูก็เดบิตเงินสด 10.5 แล้วก็เครดิตลูกหนี้ออกไป ขั้นตอนต่อมาอันนี้สำคัญมากและสำคัญอย่างยิ่งยวดคือขั้นตอนการบันทึกรับรู้รายได้และบันทึกรับรู้ต้นทุน นะบันทึกรับรู้รายได้และบันทึกรับรู้ต้นทุนนะครับไปที่ต้นทุนก่อนต้นทุนการก่อสร้างของเราคือ 9,350,000 9,350,000 นิสิตก็เดบิตต้นทุนการก่อสร้าง 9350 นะซึ่งมาจากตรงไหนอาจารย์บอกแล้วมาจาก 14.35 ลบด้วย 5 14.35 ลบด้วย 5 จะกลายเป็นต้นทุนเฉพาะของปีที่ 2 เท่านั้นคือ 9.35 นะครับ ต่อไปเครดิตรายได้จากการก่อสร้างรายได้จากการก่อสร้างตรงนี้เรารับรู้ได้เพียงแค่ 11,250,000 เท่านั้นเพราะเป็นรายได้เฉพาะการก่อสร้างที่เกิดขึ้นในปีที่2นะครับย้อนรอยกลับไปดูเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมคือรายได้จริงๆตลอด2ปีเนี่ยคือ 17.5 ล้านแต่หักด้วยรายได้ที่เกิดขึ้นไปแล้วรับรู้ไปแล้วในปีที่ 1 6.25 ดังนั้นรายได้ที่รับรู้ในปีปัจจุบันจึงรับรู้ได้เพียงแค่ 11.25 เท่านั้น นะจ๊ะ ดังนั้นส่วนต่างตรงนี้คือกำไรเห็นไหมกำไรของปีที่2จริงๆก็คือ 1.9 1 ล้าน 9 ตรงนี้กำไรไปเก็บไว้ไหนอาจารย์สอนแล้วกำไรจากการก่อสร้างที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเอาไปเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างเพราะบัญชีงานระหว่างก่อสร้างเนี่ยเป็นมูลค่าของงานก่อสร้างซึ่งรวบรวมทั้งต้นทุนการก่อสร้างและกำไรไว้นะครับกำไรจึงไปเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างในกรณีขาดทุนก็ไปหักออกจากงานระหว่างก่อสร้างเช่นเดียวกันนะจ๊ะทั้งกำไรทั้งขาดทุนหักออกและบวกเพิ่มจากงานระหว่างก่อสร้างเลย อาจารย์มีคำถามนิดนึง เป็นไปได้ไหมที่บัญชีงานระหว่างก่อสร้างตรงนี้ นี่ของปีที่2 9,350,000 จะไม่เท่ากับบัญชีต้นทุนการก่อสร้างคำตอบคือเป็นไปได้ไม่ถามเลยถามเองตอบเองเลยค่ะนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับต้นทุนการก่อสร้างนิสิตจะต้องใช้ต้นทุนจริงๆนะลูกที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างนะครับ9350แต่บัญชีงานระหว่างก่อสร้างตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ 9,350,000 เท่ากับต้นทุนการก่อสร้างก็ได้ในบางครั้งเขามีการซื้ออิฐหินปูนทรายที่เกิดขึ้นในปีอนาคตมาด้วยเช่น อาจารย์เนี่ยดันไปซื้ออิฐหินปูนทรายอีก 50,000 เข้ามาซึ่งเป็นการก่อสร้างที่เกิดขึ้นในปี X3 ดังนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น9,400,000 นะต้องบวกเข้าไปอีก 50,000 งานระหว่างก่อสร้างมันคือบัญชีที่เก็บรวบรวมข้อมูลของอิฐหินปูนทรายเอาไว้ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในปีปัจจุบันและปีอนาคตเอามารวมกันดังนั้นชื่อบัญชีนี้จะไม่เสมอไปนะครับที่ต้องเท่ากับบัญชีต้นทุนการก่อสร้างนะลูกสำคัญนะ ต่อไปในปีสุดท้ายคือปีที่3นะครับเอามือปิดปีที่1กับปีที่2ไว้เอามือปิดปีที่1กับปีที่2ไว้ปีที่3เนี่ยนะครับต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นและเป็นปีสุดท้ายด้วยแห่งการส่งมอบงานใช่ไหมต้นทุนการก่อสร้างที่เกิดขึ้นคือ 20.5 ไม่มีงานที่ต้องทำต่อแล้วเพราะว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วดังนั้นต้นทุนการก่อสร้างทั้งสิ้นก็คือ 20.5 20.5 หาร 20.5 คือ 100% อาจารย์เอา 100% ไปคูณด้วยรายได้เอา 100% ไปคูณด้วยรายได้ อาจารย์จะได้รายได้25ล้านแต่25ล้านตรงนี้เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่1ปีที่2และปีที่3แสดงว่า25ล้านตรงนี้รวมทั้งมันรวบรวมข้อมูลรายได้ของปีที่1ปีที่2เอาไว้และปีที่3เอาไว้ด้วยแต่เวลาเราบันทึกบัญชีเราจะบันทึกได้แค่ปีที่3เท่านั้นเพราะปีที่1กับปีที่2เราบันทึกไปแล้วถูกไหมครับเราบันทึกไปแล้วดังนั้นอาจารย์ต้องเอา25ลบกับ 17.5 25ลบกับ 17.5 จึงบันทึกรายได้ที่รับรู้ในปีปัจจุบันได้แค่7 ล้าน 5เท่านั้น7 ล้าน 5เท่านั้นดังนั้นอาจารย์ก็สามารถหากำไรขั้นต้นตามส่วนงานได้นะครับก็จะเท่ากับ 4.5 4.5 นะครับแต่ตัวนี้เป็นกำไรทั้งโปรเจกต์นะลูก 4.5 นี่เป็นกำไรทั้งโปรเจกต์นะครับ รับรู้กำไรไปแล้วในปีก่อนคือ 3.5 ดังนั้นปีปัจจุบันรับรู้กำไรได้อีก 1.35 ครับ 4.5 ตัวนี้มาจากไหน 4.5 ตัวนี้ก็มาจากนี่25 ล้านคือรายได้ลบด้วยต้นทุนตลอดทั้งโปรเจกต์คือ 20.5 ก็คือ 4.5 นั่นเอง นะครับก็มีวิธีทำหลากหลายรูปแบบนะครับ เราก็ไปบันทึกบัญชีกัน เวลาบันทึกบัญชีเนาะนะครับนิสิตก็เดบิตงานระหว่างก่อสร้าง 6150000 คืออันเนี้ยบัญชีงานระหว่างก่อสร้างมันดันไปเท่ากับต้นทุนการก่อสร้างพอดีในตัวอย่างเพราะว่ามันไม่ได้มีการซื้ออิฐหินปูนทรายมาเผื่อในอนาคตนะครับดังนั้นมันก็เลยเท่ากับบัญชีต้นทุนการก่อสร้างแต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ตรงนี้อาจจะสูงกว่านะครับ งานระหว่างก่อสร้างบันทึกเข้าไปเครดิตเงินสดหรือเจ้าหนี้จากนั้นส่งบิลให้ลูกหนี้ไปให้ลูกค้าไปเนี่ยคือ5ล้านเราก็เดบิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง5ล้านแล้วก็เครดิตเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา5ล้าน บัญชีนี้อาจารย์บอกแล้วจะมาเป็นคู่กับบัญชีลูกหนี้สัญญาก่อสร้างเป็นบัญชีชั่วคราวที่เปิดขึ้นเอาไว้นะครับเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเรามีการเรียกเก็บหนี้ไปแล้วเท่าไหร่แล้วบัญชีนี้จะหายตัวไปนะเมื่อมีการส่งมอบอสังหาที่สร้างเสร็จบัญชีนี้จะต้องหายไปโดยไปตัดกับบัญชีงานระหว่างก่อสร้างมันจะเท่ากันพอดีถ้าไม่เท่ากันก็คือผิด นะครับ จากนั้นเราได้รับเงินสดอีก10ล้านก็เดบิตเงินสด10ล้านเครดิตลูกหนี้สัญญาก่อสร้าง นะขั้นตอนตรงนี้เป็นขั้นตอนที่เรียกว่าขั้นตอนบันทึกกำไร นะต้นทุนการก่อสร้าง6150นะครับเอาตัวเลขมาจากข้างบนเลย6150ตรงนี้ นะครับตัวนี้ลบกัน 20.5 ลบ 14.35 ก็คือ 6150 เราก็บันทึกต้นทุนการก่อสร้างเท่ากับ 6150 นะครับ ปีที่3ตรงนี้6150ต่อไปรายได้ค่าก่อสร้างรับรู้ได้แค่เฉพาะปีที่3เท่านั้นคือ7 ล้าน 5 7 ล้าน 5ตัวนี้มาจากไหนเอาย้อนกลับไป7 ล้าน 5ตัวนี้มาจากไหนกลับไปดูในแท่งนี้เห็นไหมครับ รายได้ตรงนี้รับรู้ได้แค่ในปีที่3คือแค่7 ล้าน 5เท่านั้นเกิดจาก25ล้านลบ 17.5 ได้แค่7 ล้าน 5นะครับเพราะ 17.5 เราบันทึกไปแล้วไงเราก็เลยไม่สามารถบันทึกได้อีกต่อไปได้แค่7 ล้าน 5ส่วนต่างคือกำไรกำไรเอาไปเก็บไว้ในบัญชีงานระหว่างก่อสร้างนะครับกำไรคือ1.35 ล้านก็ไปเก็บเอาไว้ จากนั้นโปรเจกต์เสร็จสิ้นแล้วพอโปรเจกต์เสร็จสิ้นแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำการส่งมอบอาคารเวลาส่งมอบอาคารไปมูลค่าที่ส่งมอบคือต้นทุนและกำไรใช่ไหมเพราะมีทั้งต้นทุนแล้วก็มีทั้งกำไรที่ผู้รับเหมาได้รับนะดังนั้นต้องส่งมอบอาคารไปก็จึงต้องจัดการตัดบัญชีทำลายทิ้งนะเราก็ทำการล้างบัญชีงานระหว่างก่อสร้างออกไป25ล้านแล้วก็ล้างบัญชีเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาออกไป25ล้านเห็นไหมบัญชีเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นบัญชีชั่วคราวที่เปิดขึ้นมาเพื่อ สะท้อนให้เห็นถึงมูลค่าลูกหนี้ที่เรียกเก็บ นะครับแล้วที่สำคัญก็คือมันจะต้องเท่ากับบัญชีมูลค่างานก่อสร้างนะครับมันจะต้องตัดกันออกไปจนเหลือศูนย์พอเราตัดกันปุ๊บอาคารหลังนี้อสังหาหลังนี้ถูกส่งมอบไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคเนาะ ก่อนจบในวันนี้อาจารย์จะขออนุญาตทุกคนย้อนกลับมาดูประเด็นตรงนี้นิดนึงที่อาจารย์ข้ามไป ตรงนี้สำคัญเขาบอกว่าบัญชีงานระหว่างก่อสร้างดูตรงนี้เป็นบัญชีที่สะสมต้นทุนการก่อสร้างที่จ่ายไปตลอดระยะเวลาการก่อสร้าง จนกระทั่งงานแล้วเสร็จตามสัญญาส่วนใหญ่บัญชีงานระหว่างก่อสร้างเนี่ยมันจะเท่ากับ บัญชี มูลค่าก็คือรายได้ และเห็นไหมตัวที่1คือรวบรวมต้นทุนนะและยังรวมกำไรจากการก่อสร้างที่รับรู้ในแต่ละงวดของบัญชีไว้ด้วยดังนั้นบัญชีงานระหว่างก่อสร้างเนี่ยมีทั้งต้นทุนและกำไรนี่คือกรณีปกติ นะครับ โอเคบัญชีงานระหว่างก่อสร้างเมื่อมันเป็นบัญชีที่รวมทั้งต้นทุนและกำไรไว้รวมกันต้นทุนบวกกำไรมันก็คือราคาขายนั่นเองก็คือราคาค่าก่อสร้างตามสัญญา นะครับพอเราปิดบัญชีเนี่ยเราจะต้องเอาบัญชีงานระหว่างก่อสร้างเนี่ยไปปิดกับบัญชีเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาเพราะว่าเวลาที่เรารู้ว่าจะมีรายได้25ล้านเราก็ต้องส่งการเรียกเก็บหนี้ไป25ล้านใช่ไหมครับบัญชีนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเรียกเก็บหนี้จึงหักกลบกับบัญชีงานระหว่างก่อสร้างเมื่อเรามีการส่งมอบอสังหาที่เราทำแล้วเสร็จนะครับแต่มันมีเงื่อนไขว่าในบางครั้งเนี่ยแต่ละปีเนี่ยบัญชีเขาบอกว่าในแต่ละปีที่เราปิดงบการเงินเนี่ยปีที่1ปีที่2ปีที่3เนี่ยเขาบอกว่าหากบัญชีงานระหว่างก่อสร้างบัญชีงานระหว่างก่อสร้างสูงกว่าเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญายอดคงเหลือจะแสดงเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ดูตรงนี้ บัญชีงานระหว่างก่อสร้างคือบัญชีที่เรียกว่าบัญชีที่มีทั้งต้นทุนและกำไรใช่ไหมงานระหว่างก่อสร้างคือบัญชีที่รวมต้นทุนกับกำไรไว้ จึงเรียกว่าบัญชีที่แสดงด้วยมูลค่าของราคาขายนั่นเอง หากสูงกว่าเงินเรียกเก็บตามสัญญาจะแสดงว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ทำไมถึงเป็นสินทรัพย์ล่ะดูดีๆสมมุติว่าราคาขายของอาจารย์เนี่ยคือ200 บาทสมมุตินะงานก่อสร้างตรงนี้คือราคาขายนั่นเองราคาขายคือ200 บาทแต่อาจารย์ส่งบิลเรียกเก็บไปแค่180แสดงว่าราคาขาย200ส่งบิลไปแค่180แสดงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเรียกเพิ่มอีก20ใช่ไหมถ้ามีสิทธิ์ที่จะเรียกเพิ่มอีก20แสดงว่าเขายังจ่ายตังค์เราไม่ครบอีก20 บาทใช่ไหมครับถ้าเขาจ่ายตังค์ยังไม่ครบอีก20 บาทเนี่ยเขาก็คือลูกหนี้ถูกไหมลูกหนี้ก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนนั่นเองโอเคนะอีกหนึ่งครั้งครับบัญชีงานระหว่างก่อสร้างอาจารย์บอกแล้วคือบัญชีที่รวบรวมต้นทุนและกำไรต้นทุนบวกกำไรคือราคาขายโอเคไหมต้นทุนบวกกำไรคือราคาขายดังนั้นบัญชีงานระหว่างก่อสร้างก็คือราคาขายนั่นเอง บัญชีงานระหว่างก่อสร้างถ้าสูงกว่าเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญา นะครับคือราคาขายสูงกว่าบัญชีลูกหนี้เอาง่ายๆนะครับราคาขาย100ลูกหนี้เนี่ยเราส่งบิลเรียกเก็บไปแค่80ดังนั้นเรียกเก็บยังไม่ครบเราต้องได้อีก20ดังนั้นในกรณีนี้เรามีลูกหนี้นะครับลูกหนี้ก็คือสินทรัพย์หมุนเวียน แต่ถ้าเกิดงานระหว่างก่อสร้างคือรายได้นะต่ำกว่าเงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บตามสัญญาเหมือนกับว่าเรามีรายได้อยู่100เนาะแต่เราส่งบิลเรียกเก็บไปแล้ว120เราส่งบิลเรียกเก็บเกินไปอ่ะเราส่งบิลเรียกเก็บเกินไปเท่ากับว่าเรารับเงินเกินมาในรอบนี้ถ้ารับเงินเกินแสดงว่าเขาเป็นเจ้าอะไรเจ้าหนี้ใช่ไหมครับดังนั้นจึงแสดงว่าเป็นหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ส่วนอันนี้ตามปกติเลยต้นทุนอยู่หมวดค่าใช้จ่ายก็บันทึกปิดเข้ากำไรขาดทุนรายได้อยู่หมวดรายได้ก็บันทึกปิดเข้ากำไรขาดทุนนะครับอาจารย์ขออนุญาตกลับมาดูตรงหน้านี้นิดหนึ่งนะก่อนจะปิดจบ ครับ ดูตรงนี้เห็นไหมเรามาดูปีที่2กัน ปีที่2เนี่ยปรากฏว่า ปีที่1ก่อนปีที่1เนี่ยงานระหว่างก่อสร้างเนี่ยนะครับงานระหว่างก่อสร้าง6 ล้าน 2บัญชีนี้งานระหว่างก่อสร้างคือราคาขายใช่ไหมเพราะว่างานระหว่างก่อสร้างมันเก็บทั้งต้นทุนและกำไรไว้นั่นก็คือราคาขาย6 ล้าน 2แต่เงินค่าก่อสร้างเรียกเก็บเนี่ยเราส่งบิลเรียกเก็บไปแค่5 ล้าน 5เห็นไหมครับบัญชี ราคาขายของเรา6 ล้าน 2แต่เราส่งบิลเรียกเก็บหนี้ไปแค่5 ล้าน 5ดังนั้นเรายังเก็บไม่ครบถ้าเก็บไม่ครบเขาคือ ลูกหนี้ถูกไหมครับผู้ว่าจ้างคือลูกหนี้ลูกหนี้ต้องจัดอยู่ในสินทรัพย์หมุนเวียนเห็นไหมครับคู่นี้จึงเอามาจัดอยู่ในสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อไปมาดูปีที่2กันปีที่2เนี่ยปรากฏว่า บัญชีงานระหว่างก่อสร้างเนี่ยของเรามีมูลค่า17ล้าน นะฮะ17ล้าน แต่เราเนี่ยมีการส่งบิลเรียกเก็บหนี้ไป20ล้านคิดดูดีๆงานระหว่างก่อสร้างคือราคาขายของสิ้นปีที่2คือแค่17ล้าน5นะแต่คุณส่งบิลเรียกเก็บหนี้ไป20ล้านส่งบิลเรียกเก็บหนี้เกินความเป็นจริงเกินความเป็นจริงไป2ล้านกว่าใช่ไหมถ้าเราส่งบิลเรียกเก็บหนี้เกินความเป็นจริงทั้งที่คุณควรมีรายได้แค่17ล้านแต่คุณส่ง บิลไป20ล้านเท่ากับว่า เรามีเจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็คืออยู่ในหนี้สินหมุนเวียนนะครับวันนี้อาจารย์จะจบนะครับแต่ก่อนจะจบเดี๋ยวอาจารย์ขอ อนุญาตนิดนึงนะ